ชุมชนริมแม่น้ำมูลจังหวัดอุบลราชธานีนะคะสวัสดีนะคะมาพบกับอีฟนะคะอีฟฟี่ยีนวันนี้อีฟพาพี่ๆนะคะมาดูนะคะย่านชุมชนริมแม่น้ำมูลนะคะที่ ตอนนี้เขาก็จะมีร้านค้าร้านอาหารต่างๆนะคะว่าจะซบเซาไหมจะมีคนไหมนะคะจะมีลูกค้าเยอะหรือเปล่านะคะตอนนี้อีฟยืนอยู่ที่บริเวณหน้าตลาดใหญ่นะคะทุกคนนี่เลยค่ะริมแม่น้ำมูลจังหวัดอุบลราชธานีนะคะนี่เลยค่ะตรงนั้นจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำมูลนะคะทุกคน ถ้านึกย้อนกลับไปสมัยก่อนเนาะสมัยแบบปู่ย่าตายายเราอะไรเงี้ยคือใช้เรือโดยสารข้ามมานะคะทุกคนฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งวารินนะคะฝั่งนู้นเป็นฝั่งวารินชำราบฝั่งนี้ฝั่งเมืองอุบลราชธานีนะคะเห็นไหมคะตรงนี้ก็จะต่ำแล้วขึ้นไปก็จะเป็นสูงนะคะกั้นน้ำไว้ไม่ให้น้ำมูลไหลทะลักเข้าไปในตัวเมืองนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยววันนี้อิฟจะพาพี่ๆนะคะเดินชมบรรยากาศนะคะริมมูลฝั่งด้านนี้นะคะริมแม่น้ำมูลฝั่งด้านนี้นะคะทุกคนส่วนฝั่งด้านนี้เป็นฝั่งตลาดแล้วก็จะมีถนนคนเดิน อุบลราชธานีเดี๋ยวคลิปต่อๆไปอีฟจะพาพี่ๆมาเดินนะคะตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าเยอะไหมนะคะคนนิยมมาขายของที่ตลาดคนเดินจริงหรือเปล่านะคะก็เดี๋ยวรอดูกันเนาะแต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปเดินฝั่งนี้ฝั่งนี้จะมีร้านอาหารร้านหมูกระทะร้านนั่งชิลนะคะร้านสเต็กเดี๋ยวไปดูว่ามีคนมีลูกค้าหรือเปล่าเข้ามากันช่วงไหนเนาะโอเคยังไงก็ฝาก พี เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้พอเราเดินเข้ามาก็จะมีบ้านนะคะมีบ้านคนดั้งเดิมที่เขาอยู่ที่นี่นะคะบางหลังเขาก็รีโนเวทเป็นร้านค้าร้านคาเฟ่อะไรต่างๆอันนี้เลยค่ะอันนี้เราก็เดินอยู่ริมแม่น้ำมูลเลยนะคะปกติเราจะไปเดินแถวอะไรนะ เวนะคะริมแม่น้ำหอมหรือว่าไปเดินอยู่กัมพูชาริมโตเลสาบอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้เรามาเดินที่อุบลราชธานีคือบ้านเรานะคะทุกคนคือเดินได้นะคะชมบรรยากาศได้อยากให้นักท่องเที่ยวมาเยอะๆสนับสนุนการท่องเที่ยวอุบลนะคะทุกคนนี่เลยค่ะนี่เขาก็ทำกำลังทำร้านนะคะ นี่เลยค่ะอุ้ยตรงนั้นมีร้านนมด้วยเจ้าอ้วนเจ้าอ้วนนะคะร้านปังปิ้งร้านนมนี่ค่ะ นี่น้องหมาน่ารักใส่เสื้อด้วย นะ ขายกี่โมงถึงกี่โมงคะแม่
ขายตั้งแต่ตีสี่ตีห้า
นะคะอันอันนี้คือเก็บแล้วใช่ไหมคะโอ้
จะเก็บ
จนถึงกี่โมงนะคะ
ประมาณนี้แหละค่ะ
เหรอคะโอ้ค่ะ
ไม่มีลูกค้าก็เลยต้องเก็บว่า รอแบบเขามาพวกขนมคนเดินก็มากินเขาก็ไม่มา
<laughs> ค่ะ
แล้วเราเก็บเขาก็มา
ค่ะ <chuckles>
เก็บก็ดีกว่าไม่รอละ
ค่ะบรรยากาศดีนะคะแม่ค่ะ <chuckles>
ค่ะไม่ร้อนนะคะ
ค่ะวันนี้ร้อนใช่ไหมคะ <chuckles> ค่ะขอบคุณค่ะแม่มาอุดหนุนคุณแม่ได้ขายก๋วยจั๊บใช่ไหมคะคุณแม่
อาจจะก็อาหารตามสั่งค่ะ
อ๋อก๋วยจั๊บอาหารตามสั่งนะคะนี่เลยค่ะอยู่ริมแม่น้ำมูลเลยนะคะทุกคน แถวแถวใกล้ๆกับวัดหลวงนะคะนี่เลยทุกคนแล้วก็มีร้านเจ้าอ้วนปังปิ้งนมสดนี่เลยเดี๋ยวต้องมาต้องพาน้องเอวามาแล้วร้านนี้เราชอบมากนะคะทุกคนนี่เลยค่ะเดี๋ยวจะมีบ้านคนนะคะ ตรงข้างวัดหลวงเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะบรรยากาศดีมากเลยนะคะนี่ ค่ะ
คือเตาปล่อยบ่ครับ
โอ้ มีเต่าด้วยทุกคนอ๋อเต่าไปปล่อยเหรอคะ
ครับผม
โอ้
เตาปล่อยครับ
ตัวเท่าไหร่เหรอคะ
ตัวละเก้าสิบเก้าบาทครับ
ตัวละเก้าสิบเก้าบาทเดี๋ยวให้ เอฟ ซี มาซื้อนะคะนี่เลยค่ะทุกคนเอาไปปล่อยลงแม่น้ำมูลได้นะคะ
ครับ ได้ครับผม
ทำบุญเนาะทำบุญปล่อยเต่านะ
ครับ ปล่อยเตา
จ้าขอบคุณค่ะ ค่ะนี่ค่ะยามเย็นนะคะเรามาเดินชมบรรยากาศริมแม่น้ำมูลนะคะทุกคนนี่เลยค่ะบรรยากาศก็ชิลๆเลยนะคะมาดูน้ำมีเรือด้วยนะคะนี่เลยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นท่าวัดหลวงนะคะทุกคนมาไหว้พระได้นะคะตรงนี้พี่ๆสามารถไปชมคลิปเก่ายิบได้ยิบก็พาพี่ๆมาไหว้ตรงนี้นะคะอันนี้ก็บรรยากาศตรงริมแม่น้ำมูลคืออุบลราชธานีควรจะสนับสนุนตรงจุดนี้นะคะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวประดับไฟประดับธงอะไรต่างๆแล้วก็ถ้ามีล่องเรือด้วยจะดีมากเลยนะคะอีฟเคยไปเที่ยวที่เวนะคะประเทศเวียดนามคือเขามีล่องเรือแล้วเหมาเรือไม่ใช่ถูกนะทุกคนพี่พี เอฟ ซี ค่ะเหมาเรือกันทีคือห้าร้อย คือตกใจห้าร้อยหนึ่งชั่วโมงนะคะแต่บ้านเราคือไม่มีอีว่าถ้าทำแบบอุ้ยล่องเรือไปมาชมบรรยากาศอะไรเงี้ยประดับไฟสองฝั่งอะไรเงี้ยก็คือแบบจะดีมากเลยนะคะคืออยากให้สนับสนุนมากเลยคือเรามีเขาเรียกว่าเรามี พื้นที่ที่มันแบบมีค่าคือพื้นที่ที่แบบอุดมสมบูรณ์คือเป็นแบบแม่น้ำประจำจังหวัดอยู่แล้วนะคะนี่เลยค่ะแหล่งธรรมชาติที่แบบดีมากๆที่เราแบบว่าไม่ต้องแบบ สร้างขึ้นมาเลยมันมาจากธรรมชาติเลยคืออยากให้แบบสนับสนุนมากๆเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้านะคะข้างหน้าก็จะมีร้านสตงสเต็กว้าว โอ้แต่แบบบรรยากาศก็จะแบบเงียบๆเนาะอีว่ามันเงียบเหงามากเลย วัดหลวงทุกคนนี่เลยค่ะอยู่ริมแม่น้ำมูลนะคะก็เป็นวัดสวยอีกวัดหนึ่งนะคะอุบลราชธานีวัดเยอะมากนะคะทุกคนสามารถมาไหว้พระขอพรได้แล้วก็มาเดินเล่นริมแม่น้ำมูลได้เลยนะคะนี่ค่ะแล้วก็จะมีร้านให้เรานั่งชิลดื่มบงดื่มเบียร์นะคะบรรยากาศอันนี้ลูกค้ายังไม่มาทุกคนนี่เลยค่ะอันนี้ร้านสเต็กนะคะร้านเบอร์เกอร์ นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็ขึ้นไปก็จะเป็นย่านเมืองเก่าแต่ว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาพี่ๆไปเดินทัวร์ย่านเมืองเก่านะคะตรงนี้เรามาดูย่านริมแม่น้ำมูลกันก่อนนะคะนี่เลยอันนี้ลูกค้ายังไม่มานะคะอุ้ย ความ ว้าว โอ้ มีร้านด้วยร้านสเต็ก สเต็กเหรอคะ
แฮมเบอร์เกอร์ครับ
อ๋อแฮมเบอร์เกอร์ส่วนมากลูกค้ามากี่โมงคะเนี่ย
ประมาณหกโมงห้าหก
อ๋อห้าหกโมงแดดร่มๆใช่ไหมคะอืมร้านนี้งานดีนะคะแวะมาได้ <laughs> น้องๆน่ารักมากเลยนะคะนี่พี่คนแบบทำเบอร์เกอร์ก็แบบสุดหล่อประจำร้านเลยนะคะ <laughs> ยิ้มยิ้มยิ้มนะคะแวะมานะคะนี่เลยค่ะริมแม่น้ำมูลเราก็มีของดีนะคะทุกคนนี่ค่ะมานั่งชิลๆแบบน้องเขาสองคนสวีทกันได้นะคะนี่เลยค่ะนี่ค่ะไปเดี๋ยวเราเดินดูชมบรรยากาศนะคะ นี่แบบริมแม่น้ำมูลนะคือมีเขาเรียกว่าเรามีของดีอยู่กับมือนะคะทุกคนแต่ถือว่าก็มันก็มีความแบบเงียบเหงาซบเซานิดนึงนะคะเพราะว่าร้านมันก็ไม่ได้เปิดกันเยอะมากนะคะเพราะก็จะมีชุมชนเก่าดั้งเดิมด้วยนะคะตรงนี้ นี่เลยค่ะ วันนี้อีพาพี่ๆนะคะมาเดินเล่นนะคะทุกคนนี่เลยค่ะริมแม่น้ำมูลนะคะมาดูว่าเงียบหรือเปล่านะคะตอนนี้คืออุบลก็แอบเงียบเหงานะอีฟว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วง high season นะคะเป็นช่วงแบบหน้าหนาวอะไรเงี้ยทุกคนแต่ว่ามันก็เป็นแบบเงียบๆผิดปกตินะคะทุกคนนะนี่เลยค่ะร้านก็ยังไม่มีคนเลยตรงนี้เป็นร้านเนื้อหอมนะคะ น่าจะเป็นร้านแบบเหมือน อะไรนะพวกชาบงชาบูปิ้งย่างอะไรอย่างงี้ไหม ค่ะ เนี่ยจะมีบงมีบราด้วยเผื่อใครอยากแบบดื่มบงดื่มเบียร์นะคะทุกคนนี่เลยค่ะ ว้าว บรรยากาศดีมากนะคะนี่เลยให้พี่ๆดูแม่น้ำมูล อันนี้แม่น้ำมูลนะคะ มีกระชังปลาด้วยว้าวกระชังปลาเยอะมากนะคะทุกคนนี้เลยค่ะ กระชังปลาริมแม่น้ำมูล คืออยากสนับสนุนให้พี่ๆมาเที่ยวอุบลกันเยอะๆนะคะจะได้กระตุ้นเศรษฐกิจอุบลเนาะอุบลก็เป็นเมืองที่น่าอยู่ผู้คนน่ารักอัธยาศัยดีนะคะร้านอาหารก็เยอะไปหมดเลยนะคะอันนี้อิฟมาคือแค่ส่วนหนึ่งนะคะเป็นริมแม่น้ำมูลฝั่งวัดหลวงนะคะทุกคนแล้วก็จะมีริมแม่น้ำมูลฝั่งหาดคูเดืออีกเดี๋ยวอีฟจะพาพี่ๆไปเนาะพี่ๆค่ะเดี๋ยวรอคลิปต่อต่อไปนะคะแล้วก็จะมีฝั่งวารินอีกฝั่งวารินก็มีร้านอาหารเยอะมากนะคะทางโน้นนะคะนี่ค่ะร้านเขาก็ยังไม่มีคนเลย นะคะ คือเงียบนะคะทุกคน บรรยากาศทำไมมันเงียบเหงาซบเซาขนาดนี้อันนี้ก็จะเป็นบ้านคนนะคะที่อยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ ริมแม่น้ำมูลนะคะนี่ชาวบ้านเขาจะมาทำกระชังปลานะคะปลาต่างๆริมแม่น้ำมูลเยอะเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เขาก็จะแบบว่าเลี้ยงแล้วก็นำไปขายนะคะทุกคน นี่ก็ใช้แหล่งน้ำธรรมชาติในการเลี้ยงเลยนะคะอันนี้น้ำก็ ไม่มีแห้งนะคะตลอดทั้งปีแล้วก็ที่ท่วมก็คือตรงนี้เลยนะคะที่น้ำท่วมช่วงหน้าฝนนะคะทุกคน นี่ค่ะ บ้านแถวนี้ก็ท่วมนะคะ ให้ดูว่าท่วมขนาดไหน นะคะจะมีร่องรอยการท่วมนะคะ แต่เขาก็ยังอยู่นะคะทุกคนเขาก็ใช้ชีวิตอยู่นี่บ้านหลังนี้ก็ยังอยู่ ที่จริงแถวนี้ถ้าแบบแบบเป็นที่ท่องเที่ยวเนาะคือแบบดีนะอีฟว่า แต่อันนี้ก็แบบเงียบเหงานะคะ เงียบเหงามากเลยนะคะทุกคน คือแบบว่าริมแม่น้ำมูลที่แบบว่าริมแม่น้ำมูลใจกลางเมืองเลยนะคะคือแบบ ไม่ไม่มีผู้คน <laughs> คนน้อยเออ น้อยมาก เนี่ยก็จะมีบ้านคือบ้านเขาก็เขาก็ไม่ได้แบบ อันนี้ทุกคนนี่ร้านนี้เขาก็ไม่เปิดร้านนี้ก็ปิด นะคะ ก็จะมีร้านตรงนู้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรา ต้องขับรถไปเดี๋ยวอีฟขอเดินกลับก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราขับรถไปกันนะคะทุกคนนะเราจอดรถอยู่หน้าวัดหลวงเลยอันนี้ร้านเพลินจิตเห็นไหมเขาไม่เปิดเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบ้านคนดั้งเดิมนะคะ เห็นไหมคะ บ้านแถวนี้เขาก็จะแบบอยู่กันเงียบๆอยู่กันแบบว่าคือเขาทำงานเลิกกลับมาอยู่บ้านกันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะไม่ได้มีขายของก็จะมีเป็นบางร้านนะคะนี่เลยเขาก็จะขายแบบนี้ ค่ะมีร้านเจ้าห้องเจ้าฮ้อนอะไรเงี้ยทุกคน นะคะ แต่ว่าลูกค้าจะมาแบบว่า ค่ำๆนะคะทุกคนอันนี้มันยังไม่ค่ำนะคะ อันนี้ลูกค้าก็เริ่มมานั่ง นี่ค่ะก็จะเริ่มมานั่งกัน ใครที่ชอบแบบแนวชิลๆนี่เลยค่ะเราต้องมาค่ำๆหน่อยนะคะอีฟมาตอนนี้ห้าโมงครึ่งนะคะแล้วยังไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะคะแต่ที่จริงถ้าย่านท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะมีคนมาแบบเร็วๆเนาะทุกคน อันนี้อีกร้านหนึ่งอุ๊ย ร้านนี้ก็ดีทุกคนนี่เลยค่ะ มานั่งทานข้าวได้ นะคะ ก็มีโต๊ะจงโต๊ะจอง เนื้อหอมนี่เลยค่ะเราต้องมาละร้านนี้ต้องจัดต้องจัด อันนี้ร้านก๋วยจั๊บอันนี้เขาปิดนะคะทุกคนเขาน่าจะเปิดช่วงเช้าอ๋อเปิดสิบสองกุมภาเลย แล้วก็จะมีบ้านคนนะคะตรงนี้ ร้านของชำด้วยทุกคนนี่เลยค่ะร้านขายของชำใช่ไหมคะ <laughs> ค่ะแวะมาอุดหนุนนะคะ <laughs> ค่ะ นี่ค่ะ นี่รถก็สัญจรไปมานะคะทุกคนนี่เลยค่ะ จะมีรถ เรามาเดินเล่นได้นะคะรับลมรับบรรยากาศ บรรยากาศดี นี่ร้านน่ารักนะ <laughs> มีแบบประดับ รูปภาพด้วยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปเอารถกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวอีฟจะพาไปนั่งชิลๆนะคะร้านเนี้ยคนเยอะสวนกระแสกับร้านอื่นมากนะคะร้านอื่นคนจะมาช้าเพราะว่าเปิดเขาเรียกว่าอะไรนะอยู่แบบ outdoor แบบนี้นะคะอยู่แบบกลางแจ้งก็ต้องรอแบบแดดร่มลมตกก่อนเขาถึงจะมากันนะคะโอเคเนาะเดี๋ยวอีฟไปขับรถก่อนนะคะ วันนี้นะคะอีมากับน้องอ้อมด้วยนี่เลยนะคะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ในรถนะคะเดี๋ยวเราจะลงไปดูก่อนอีเห็นอีเห็นอันนี้ทุกคนนี่เลยเห็นเรือนะคะเดี๋ยวเราลงไปดูก่อนนะคะ <laughs> อยู่ริมแม่น้ำก็ต้องมีเรือนะคะเขาแบบว่าโชว์ให้เราดูเลย นี่เลยทุกคน เรือ เรือยาวนะคะแบบยาวมากโอ้ยาวกี่เมตรเนี่ย โอ้ยาวสุดๆทุกคนประมาณสามสิบเมตรได้ไหม นี่ค่ะว้าว โอ้ คือเรามาเดินเล่นริมแม่น้ำมูลนะคะเรามาดูเรือได้นะคะเขาตั้งโชว์ไว้ตรงนี้แบบยาวเลย อันนี้คือตั้งโชว์ไว้นี่เลยเหรอคะพ่อ อ๋อคือแบบค่อยเอาลงตอนช่วงแข่งเรือเหรอคะอ๋อยาวกี่เมตรคะ โอ้โหยี่สิบเจ็ดเมตรนะคะทุกคนนี่เลยค่ะยาวมากเขาเรียกเรืออะไรนะคะ
สามสิบฝีพายบ่
เรือสวง เรือสวงเรือยาวใช่ไหมคะ สามสิบฝีพายคือสามสิบคนพายเหรอคะแม่ โอ้สุดยอดมากเลย ค่ะว้าว ค่ะหนูไหว้ก่อน <laughs> ไหว้เรือก่อน นะวันนี้เลยค่ะแวะมาดูได้นะคะทุกคนมาเดินเล่นริมแม่น้ำมูลขอบคุณมากค่ะแม่ขอบคุณค่ะพ่อค่ะ <laughs> ค่ะนี่นะคะมีเรือยาวให้เราชมด้วยนะคะอันนี้ก็คือเวลาเขาแข่งเรือนะคะอยู่ที่ริมแม่น้ำมูลตรงนี้เขาก็จะมีแบบเรือลงไปแล้วก็มีฝีพายก็คือคนพายนะคะแข่งกันใครพายเร็วที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะนะคะนี่เลยค่ะ โอ้โหทุกคนค่ะคือใครอยากมาเดินแบบชิลๆแบบสัมผัสบรรยากาศแบบเชิงวัฒนธรรมก็มาเดินริมแม่น้ำมูลนะคะท่าวัดหลวงตรงนี้เลยนะคะทุกคนนะคะโอเคเดี๋ยวอีฟจะพาพี่ไปร้านตรงนู้นนะคะตรงนู้นคนเยอะมากรถเยอะมากเลยมีที่จอดไหมนะคะโอเคเนาะอุบลตอนนี้ก็เงียบเหงานิดนึงนะคะโอเคนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปกันค่ะ เราถึงร้านแล้วทุกคนแบบรถเยอะมากนะคะ ร้านทีคาเฟ่นะคะทีคาเฟ่อุบลราชธานีติดริมแม่น้ำมูลเลยนะคะแบบโหรถเยอะนะคะรถเยอะคนเยอะมากนะคะทุกคนจ้าจ้าลูกน้องเอวาก็มาด้วยนี่เลยค่ะไป โอเค อะไรเราขึ้นไปกินข้าวกันนะคะทุกคนน้องเอวางองแงนี่เลยค่ะ ว้าวนี่เลยเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวไปสั่งข้าวกัน ทีคาเฟ่ นี่เลยเดี๋ยวเราสั่งอาหารกันก่อน เอาอะไรดี อืม ยำก็ได้เนาะกินยำเนี่ย ยำ สเต็กก็มีนะอีว่าจะกินอะไรคะสเต็กเหรอ บรรยากาศแบบดีทุกคนเผื่อใครจะมานั่งจิบเบียร์นะคะ มีเบียร์เย็นๆราคาโปรโมชั่นนะคะ เรามานั่งเรามานั่งกินข้าวแล้วก็ชมวิวแม่น้ำมูลไปด้วยนะคะทุกคน อากาศดี จิบเบียร์เบาๆนะคะทุกคน กับบรรยากาศแบบชิลๆนะนี่เลย มีแบบแม่น้ำมูลให้เราได้ชมด้วยนะคะนี่ค่ะแต่ตอนนี้น้องเอวาออนแอดมากเลยนะคะ นะคะ
เอ้าเธอยังไม่ได้
ยำวุ้นเส้นทุกคนนี้เลยนะคะ ยำน้องอ้อมได้ผัดไทยนะคะเนี่ยค่ะอร่อยไหม อร่อยใช้ได้เลยนะคะ <laughs> ชวนน้องอ้อมทำเชฟกระทะห้างอยู่นะคะตอนนี้
คือมานั่งถือจาน
ใช่ใช่มานั่งถือจานนะคะ โอเค กินข้าวด้วยกันนะคะ พี เอฟ ซี นะคะ ทุกคนก็มีร้านนั่งชิลนะคะ
ทำให้เอวาเอวานั่งถือจานไง
สบายๆนะคะ
<laughs> วันนี้เราจะทำ
ข้าวกะเพราไข่เยี่ยวม้าทุกคนแบบเยอะมากเลยโอ้กินยังไงจะหมดเนี่ย <laughs> กำลังลดความอ้วนอยู่นะคะ โอ้เยอะมาก น้องเอวาก็เยอะแบบชิ้นบิ๊กเบิ้มนะคะ เนี่ยน้องเอวาได้สเต็กนะคะ เนี่ยมาเพิ่มพลังกันนะคะนี่เลยค่ะอีฟได้กะเพราไข่เยี่ยวม้าเด็ดๆน้องอ้อมได้ผัดไทยนะคะ น้ำแข็งเราไม่ยุบเลยนะคะทุกคนสั่งถังใหญ่มามากเหมือนเรากินเบียร์สักแบบสามโปอะไรอย่างงี้เรามากันสองคนไม่มีคนขับรถกลับนะคะนี่ค่ะเมาไม่ได้เพราะว่าสามีโอเคค่ะวันนี้ว่าพาพี่พี่ เอฟ ซี นะคะมาชมริมแม่น้ำมูลนะคะมาดูว่ามีร้านค้าร้านอาหารเปิดไหมบรรยากาศซบเซาหรือเปล่านู่นนี่นั่นแต่ว่าร้านนี้คนเยอะนะคะทุกคนโอเคเนาะสำหรับวันนี้พวกขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็รอติดตามได้เลยค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะผู้เล่นผู้เล่นด้วยนะอ่ะบ๊ายบายหน่อยนะอ่ะบ๊ายบายค่ะเอค่ะ โอเคเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวประเทศไหนก็รอติดตามนะคะคลิปต่อไปนะคะทุกคน พอตกเย็นมานะคะคนก็จะมานั่งแบบเยอะเลยนะคะริมแม่น้ำมูลนี่มีแสงสีด้วยนะคะแต่ละร้านดูทุกคนคือบรรยากาศดีมาก นะคะนี่เลยค่ะมาเที่ยวได้นะคะอุบลราชธานีก็มีดีนะคะริมแม่น้ำมูลก็เป็นจุดที่แบบว่ามาเช็คอินได้เลยนะคะวันนี้อีว่าพาพี่ๆมาชมริมแม่น้ำมูลนะคะฝั่งวัดหลวงนะคะทุกคนเดี๋ยวรอบหน้าจะไปฝั่งไหนก็รอติดตามได้เลยนะคะโอเคค่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูย่านเมืองเก่าด้วยนะคะว่าเมืองเก่าอุบลราชธานีตอนนี้คือเป็นยังไงบ้างก็รอติดตามนะคะยังไงก็ฝาก พี เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาได้เลยนะคะไปถึงหนึ่งล้านคนติดตามนะคะบ๊ายบายค่ะ